ไปดูตอนต่อนะครับ มารูปสามบ้างละเขาพูดถึงรูปที่สาม บอกรูปที่สามเนี่ยแสดงให้เห็นการปล่อยคาร์บอนรวมทั้งหมดนะครับ จาก ระบบการผลิตไฟฟ้าตามที่บิดนะในรูปที่หนึ่งนะครับ ตามตามโหลด ที่ใช้ทั้งหมด ค่าเฉลี่ยนะครับของคาร์บอนเนี่ย จากการผลิตไฟฟ้าในช่วงเวลา นะที่แสดงอยู่นี้เนี่ยก็แสดงอยู่ในรูปของ เส้น slope นะเส้นความชันนะ ของคาร์บอนเฉลี่ยนะครับ นะตามที่แสดงอยู่ในรูป สาม บี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะนี่อ่านแล้วอาจจะงงๆนะดูรูปชัดกว่า อ่านเนื้อไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูรูปทีหลัง เปรียบเทียบกันนะครับมันจะมีอีกเส้นหนึ่งที่เรียกว่า marginal carbon intensity อันนี้ก็เป็นเส้น ความชันเหมือนกัน เป็นเส้นสัมผัสนะครับ tangent ก็คือสัมผัสใช่ไหม tangent line คือเส้นสัมผัสใช่ไหม ที่เป็นเส้นสัมผัสนะครับ ที่ตรง grid load ตรงจุดที่เป็น grid load นะนะนะ นะของสายส่งปัจจุบันนะครับที่ที่กำลังดูอยู่ ในรูป สาม บี เนี่ยแสดงให้เห็นว่าไอ้เส้นความชันสองเส้นนี้เนี่ยนะครับสอง slope สองเส้นนี้เนี่ย มันมีค่าต่างกันชัดๆเลยนะครับ สมมุติว่าไอ้ตัวระบบสายส่งของเมืองนี้เนี่ยนะครับโหลดของเมืองนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้น หนึ่งเมกะวัตต์อาวเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ประมูลเนี่ยนะครับหรือว่าการเพิ่มขึ้นนะถ้า demand มันเพิ่มขึ้นหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยนะครับ อันนี้พูดในแง่พลังงานใช่ไหม สมมติในชั่วโมงนั้นๆเนี่ย พลังงานที่ใช้เนี่ยมันเกิน มันขยับขึ้นเนี่ยเปลี่ยนไปหนึ่งเมกะวัตต์อาว หรือว่าพูดในเชิงของกำลัง ของการผลิตไฟฟ้านี่ก็คือสมมติ กำลังหรือว่า demand ที่ต้องการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยครับ คาร์บอนเนี่ยจะเพิ่มแบบ ไม่ได้เพิ่มตามเส้นเฉลี่ยแต่เดี๋ยวจะเพิ่มตามเส้น marginal นะครับ ไปดูรูปชัดกว่าไปดูรูปที่สาม รูปที่สาม ดูรูปบนก่อน เอ่อเราเรียงลำดับตามนี้ใช่ไหมลมโซล่านิวเคลียร์นี่ไม่ปล่อยคาร์บอนเลย ถ้าเป็น natural gas นะครับ combined cycle ก็ปล่อยน้อยๆใช่ไหมอย่างรูปข้างบนนี้ก็คือปล่อยเก้าร้อย ส่วน ที่เป็น simple natural gas เนี่ยก็ปล่อย หนึ่งพันห้าร้อย นั้น ในช่วงที่ ในช่วงนี้ครับในช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับ ตอนที่ เราผลิตกำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ยิ่งยิ่งผลิตสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเห็นคาร์บอนมันสูงขึ้นเท่านั้น โอเคไหม พอนึกออกใช่ไหมครับ ถ้าเราผลิตไฟน้อยอ่ะ คาร์บอนที่เกิดขึ้นมันก็น้อย ผลิตไฟมากคาร์บอนที่เกิดขึ้นก็จะมากนะครับ มาถึงจุด demand นะครับ ถ้าเกินไปอีกคราวนี้เข้าเราต้องไปเดินอีกกลุ่มหนึ่งละ กลุ่มที่เป็น simple cycle natural gas อันนี้ก็คาร์บอนก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มใช่ไหม เขาก็เลยเอาสองช่วงนี้ครับ ช่วงที่น้อยกว่า demand ที่คาดไว้กับช่วงที่เกิน demand ที่คาดไว้เนี่ย มาเขียนเป็นมาเขียนเป็น slope เฉลี่ยสองเส้น โอเคไหมไอ้ช่วงแรกเนี่ยก็ไต่จากศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็พอมาแตะเขตที่จะต้องเริ่มเดินโรง cogen แล้วเนี่ยคาร์บอนก็จะเริ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่มแตะ demand ที่เขาทำนายไว้จบนะเขาเอาคาร์บอนช่วงนี้มามาพลอตเป็นเป็นเส้นตรงนะต้องพลอตเป็นค่าเฉลี่ยอันนี้อันหนึ่งเขาก็เลยเรียกเส้นนี้ว่าเป็น slope ในช่วง average carbon นะช่วงที่ยังไม่ถึง demand ก็จะเป็น average carbon เส้นนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันพ้นย่าน demand ปุ๊บเนี่ยต้องไปสตาร์ทโรง simple cycle natural gas เนี่ยคาร์บอนจะปล่อยสูงขึ้นทันทีใช่ไหมนั้น slope ก็จะชันขึ้น เขาก็เลยสร้างเส้นสัมผัสณจุดที่เป็นจุดแบ่ง demand พอดีเนี่ย แล้วลอง slope อีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เรียกว่าเป็น marginal carbon นะครับ จะเห็นว่าในช่วงต่ำกว่า demand เนี่ยคาร์บอนมันจะค่อยๆเพิ่มใช่ไหม เพราะว่าเรามีอีตัวพวกอะไรอะ wind solar นิวเคลียร์เนี่ยเป็นฐานอยู่นะครับ แต่พอมันเริ่มเกิน เริ่มเกิน demand เข้าไป เพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ย คราวนี้มันไปไปกระโดดแตะอีกเส้นหนึ่งเลยนะครับ มันไปกระโดดแตะเส้นเลย คราวนี้คาร์บอนจะพุ่งเลย โอเคไหมครับ มันให้ sense แบบนี้เนาะ ตอนเดินตอนที่ยังไม่เกิน demand เนี่ย เราเลือกโรงไฟฟ้าที่ต้นทุนต่ำหน่อย ซึ่งบังเอิญว่าไอ้โรงไฟฟ้าต้นทุนต่ำเนี่ย มันเป็นพวก renewable เนาะ ไอ้คาร์บอนปล่อยก็เลยต่ำด้วย เราก็จะเห็นความชันมันน้อยนะครับอ่ะค่อยๆเดินเพิ่มไปคาร์บอนก็เพิ่มไม่เท่าไหร่ แต่พอเริ่มพ้นช่วง demand ที่ทำนายไว้ต้องไปสตาร์ทไอ้โรงที่ปล่อยคาร์บอนสูงๆเนี่ยโอ้เราจะเห็นคาร์บอนพุ่งเลยนะครับเห็นน่าจะพอเห็นภาพนะครับ ก็ก็โอเคนะ ก็เป็นความรู้ใหม่ดีนะ เราไม่เคยมองอะไรในในมุมมองแบบนี้มาก่อนเลยมาอ่านบทความนี้ก็ก็เพิ่มเพิ่มมุมมองดีนะครับ